สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 6 เมษายน โดยหงส์แดงสุรินทร์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 6 ถือว่าเป็นเรื่องราวของมวยไทย7สีล้วนๆ มวยรอบปูนเสือเพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายเป็นคนที่ 7 ที่ 8 ต้องรอในอาทิตย์ถัดไป วันนี้มวยไทย7สีความน่าสนใจนะ อยู่ที่คู่ 2 ถือว่าเป็นคู่ 2 ต่างศึกต่างสายที่แฟนมวยไทย7สีพลาดไปได้ เป็นการดวลกันระหว่างสายเกียรติเพชร เจอกับสายเพชรยินดีของพี่โบ๊ทโอ้โห วันนี้ต่างศึกต่างสายนะ โอเค ชื่ออาจจะไม่ใหญ่ แต่ถือว่าเป็นสีสันที่แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้ วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ ขอบคุณ FC นะที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทย7สีช่างก่อนชกมวยไทย7สี รวมทั้งเรทมวยไทย7สีโดยหงแดงอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ส่วนยอด Subscribe กว่า 80,000 ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เราจะพยายามทำข้อมูลเด็ดๆ ข้อมูลดีๆ ข้อมูลฟรีนะ เสิร์ฟส่งตรงถึง FC ให้ FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้แบบไม่เป็นสองรองใคร มาที่คู่หนึ่งนะ AFC คู่หนึ่งอาทิตย์นี้น่าดูมากๆ เป็นการดวลกันระหว่างทัพหลวง เพชรเกียรติเพชรวันนี้เจอกับดาวสยามสอเดชพันธ์ 125 ฟอร์มล่าสุดของทัพหลวงนะ ทัพหลวงนี่ 19 จากชุมแพขอนแก่นล่าสุดเนี่ย ชนะน็อกยก 2 ซ้ายรัตนพอหอมกลิ่น แพ้น็อกยก 3 สเตฟานสตอเหี่ยวบางแสนวันลุมพินีนะ สุดท้ายชกโชว์นะ เจอซ้ายรัตนพอหอมกลิ่น ขณะที่ดาวสยามสอเดชพันธ์เนี่ยน้องชายของหนึ่งสยามนะ แชมป์108 ปอนด์ช่อง 7 ที่ผ่านมา 17 จากตรังนะ ซ้อม อยู่นู่นเลยสอเดชพันธ์ ฟอร์มล่าสุดนะ แพ้นอกยก 2 ซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์ แพ้ซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์สุดท้าย ชนะน็อกยก 5 เพชรตะวันอนิตยาพร มวยคู่นี้เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ ทัพหลวงเนี่ยประเภทขาแรกขาลุยเป็นมวยขวา เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่นขาแรกขาลุยอาวุธหนักแรง ขณะที่ ดาวสยามเนี่ยดาวสยามหงแดงมองว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่อง ขาแรกขาลุยเหมือนกันนะ แข้งขวาหมัดขวา ศอกในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทัพหลวง ชอบไปที่เปิดเกมแข็งแกร่งแข็งแรง กระดูกมวยเบอร์มวยดูว่าดีกว่านะขณะที่ ดาวสยามหงแดงมองว่าการเข้ามวย ค่อนข้างโฉงชาง วันนี้มวยคู่นี้ทัพหลวงเก๋าเกมกว่าจะเบียดบทเฉือนชนะดาวสยามสเดชพันธ์สนุกชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยแน่นอนมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เนี่ย มนพระรามสิทธิ์เพชรหลูกันดวลกับน็อตใหม่วออุรุชา102ปอนด์ นี่คือต่างศึกต่างสายสีสันนะที่แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้โอ้โหถือว่าเป็นต่างศึกต่างสายเล็กรถโต เป็นการดวลกันระหว่างสายเกียรติเพชรของโปรโมเตอร์เดียโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยปีล่าสุด ส่วนน็อตใหม่เนี่ยของสายพี่โบ๊ทนะโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยเหมือนกันปีก่อนพี่เดียอีก1ปีถือว่าเป็นโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่โอ้โหวันนี้ส่งมวยนะเสิร์ฟมวยมาลงจอตู้มวยไทยเจ็ดสี มนพระรามเนี่ย17จากสวนพึ่งราชบุรีนะแชมป์102ปอนด์ช่อง7ขณะที่น็อตใหม่เนี่ย17ปีจากสระแก้วโอ้โหถือว่าเป็น17ปีที่ไม่ธรรมดาฟอร์มล่าสุดมนพระรามนะชนะเพชร3เพชรมวยไทย แพ้จิรวัฒน์สราชภูมิสุดท้ายล้างตาชนะจิรวัฒน์สราชภูมิ ขณะที่น็อตใหม่เนี่ย17ปีจากสระแก้วนะ3ฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้เพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวงชนะขุนหารดาบทิศบางรักสุดท้ายแพ้เพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวง จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะมวยคู่นี้มนทพระรามเนี่ยซ้ายแข้งซ้าย เข้าออกรวดเร็ว ถีบทำได้ดี หมัดซ้ายคม ในเหนียวแน่น ขณะที่น็อตใหม่นี่น็อตใหม่อาวุธเยอะหลากหลายจังหวะฝีมือแข้งขวา จัดจ้านมากๆ ประเภทพวกปลาไหลเรียกพี่นะน็อตใหม่เนี่ยประเภทพวกปลาไหลเรียกพี่เหลี่ยมเชิงดี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ มนพระรามนะหงแดงมองว่า มนพระรามเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมเนี่ยมีผลกับเกมการชกใน FC หลายๆ ครั้งที่ผ่านมาสภาพแวดล้อมเนี่ยทำให้นักมวยจากต่างศึกต่างสายที่มาชกมวยไทยเจ็ดสีเนี่ย จะเสียเปรียบแล้วก็แพ้ในที่สุดเกี่ยวกับการยืนระยะอาวุธที่ออกไม่มีน้ำหนักสภาพแวดล้อมมีปัญหาด้วยกันทั้งสิ้นมวยคู่นี้วันนี้หงแดงซื้อไปที่มนพระรามซื้อไปที่สภาพแวดล้อม วันนี้แผลกลางวันจะเล่นงานน็อตใหม่ไหมน็อตใหม่ชกกลางคืนนะวันนี้มาชกกลางวันการชกกลางวันแผลกลางวันจะทำให้น็อตใหม่เฉาเหมือนนักชก คนอื่นๆที่มาต่อยมวยไทย7สีหรือไม่เดี๋ยววันอาทิตย์นี้รู้กันแต่วันนี้อยู่ไปที่มนพระรามก่อนมองว่ามนพระราม คุ้นเคยนะคุ้นเคยคุ้นชินวันนี้จะเบียดเฉือนชนะน็อตใหม่ต่างศึกต่างสายเบียดเบียด มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกเนี่ยกลับมาอีกแล้วของเพชรแสนแสบสจารุวรรณหายไปนานพอสมควร วันนี้เจอปานเทพเอกเมืองนนท์124เพชรแสนแสบเนี่ย21จากอุบลนะ ขณะที่ปานเทพเนี่ย24จากกระบี่ เพชรแสนแสบล่าสุดเนี่ยฟอร์มสวยงามมากๆชนะเอกลักษณ์สสมานกาเมนชนะปานดำปตททองทวี ชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มขณะที่ปานเทพเนี่ยเสมอราชเดชทีเอ็นมวยไทยแพ้ราชเดชทีเอ็นมวยไทย ชนะฟาวนะฉัดพลอยพ่อหอมกลิ่น เปิดเกมก็ต้องนี่เลยเพชรแสนแสบประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวโหด ทุกเม็ดหนักทุกดอกขณะที่ปานเทพนี่แข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยขวาแข้งขวาครบเครื่องหลากหลายนะในเหนียวแน่น แข้งขวาดีสรีระรูปร่างดี มวยคู่นี้วันนี้ ชอบไปที่เพชรแสนแสบชอบไปที่โหดเกินพิกัดอาวุธดีเตะขาต่อยหมัด เป็นมวยมีนาทีทอง วันนี้เบียดชนเบียดชน ดวลแบบคุณทีผมทีคุณทีผมทีวันนี้เพชรแสนแสบจะชนะปานเทพเอกเมืองนนท์เบียดเบียด มาที่คู่เอก ถือว่าเป็นคู่เอกที่น่าดูอีกคู่หนึ่งสิทธิชัยสเดชพันธ์วันนี้ดวลกับ9ล้านสจ แดนระยอง127สิทธิชัยเนี่ย20จากตรังนะซ้อมอยู่สเดชพันธ์ขณะที่9ล้าน20จากจันทบุรี ซ้อมอยู่ต่อสุรัตน์ระยอง ฟอร์มล่าสุดของ สิทธิชัยสวยงามมากๆชนะปีใหม่เอราวัณชนะสมิงแดงวันของโอม MBK ชนะ เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่ขณะที่9ล้านเนี่ยชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มชนะล็อกยก3ดีเซลสอดำเนินสุดท้ายแพ้ พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ เปิดเกมก็ต้องสิทธิชัยนะเป็นมวยขวาแข่งขวาหมัดขวาขาแลกขาลุย วินัยเยี่ยม ใจถึงพึ่งได้ ขณะที่9ล้านเนี่ย ครบเครื่องนะมุมมองงแดงมองว่า9ล้านนี่ครบเครื่องอาวุธหลากหลาย เป็นมวยฝีมือดีสรีระรูปร่างดี แต่ปัญหาของ9ล้านคือไม่ขยันออกอาวุธ เจอเบียดเจอชนหนักๆมีเหี่ยวปลาย ยืนระยะไม่ค่อยเก่งได้เหมือนกันมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สิทธิชัยนะ ชอบไปที่ขาแลกขาลุย เป็นมวยมีนาทีทองหัวจิตหัวใจดีมากเดินได้ตลอด5ยกไม่มีหมด มวยคู่นี้ดีกันคนละอย่างนะคนหนึ่งไฟเตอร์เปิดเกมอีกคนหนึ่งชกเกมรุกรับดี วันนี้ ชั่วโมงนี้นะหงแดงซื้อไปที่สิทธิชัยซื้อไปที่ ขาแรกขาลุยเดินเบียดเดินชนได้ตลอดทั้ง5ยกไม่มีหมด นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 6 เมษายน โดย Hongdangsurin FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะถือว่าเป็นข้อมูลมวยไม่มีลับลวงพรางเห็นยังไงเล่าอย่างนั้น มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งวันนี้นะหงแดงชอบไปที่ทัพหลวง สาเหตุที่ชอบไปที่ทัพหลวงมองว่าทัพหลวงเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆนะเป็นมวยอาวุธดีซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรขณะที่ ดาวสยามสอเดชพันธ์ หงแดงมองว่าทัพหลวงเก๋ากว่า กระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านิดๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะดาวสยามสอเดชพันธ์ เบียดนี่คือชอบหนึ่งชอบสองนะชอบไปที่มนพระรามสิทธิเพชรรู้กัน ซื้อไปที่ บรรยากาศนะความคุ้นเคย วันนี้แผลกลางวัน ทำให้มนพระรามดูดีกว่านะวันนี้มนพระรามจะเบียดเฉือนชนะ จอม ฝีมือศรีธนญชัยเรียกพี่อย่างน็อตใหม่วออุรชาสนุกส่วนชอบสามวันนี้ แน่นอนก็ต้องเพชรแสนแสบสจารุวรรณชอบไปที่เปิดเกมอาวุธหนักแรงวันนี้จะเบียด เฉือนชนะปานเทพเอกเมืองนนท์สนุกนี่คือชอบ3ส่วนชอบสุดท้าย ชี้ไปที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์ขาแรกขาลุยเปิดเกม ประเภทใจถึงพึ่งได้อาวุธดีหัวใจล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้ ชอบ4สิทธิชัยสอเดชพันธ์จะเบียดเฉือนชนะ9ล้านสจแดนระยองสนุกนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่6เมษายนต้อนรับสงกรานต์ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงนะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยๆมีโชคมีลาภวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ